รายการใน M Gamer Channel นะครับ ก็วันนี้ ทำตามคำสั่งเพื่อน part หนึ่งนะครับ part หนึ่งนะครับ ก็เพื่อนบอกให้เอาชีวิตรอดนะครับ ผมก็จะเอาชีวิตรอดตามเขานะครับ โอเคมืดแล้วนะครับ หรือเปล่านะฆ่าแกะก่อนนะครับ ยังไม่มีดาบใช้ stick ฆ่าไปก่อน โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ตะกี้แอบเอา emerald มาวางนะครับ ใจไม่ดีเลยทำไมมันนี่ไงโอเคครับ แล้วทำไมผมมีประตูอยู่ในตัว แปลกว่ะ อู้เหล็ก อันนี้เหล็กเจอเองนะ อ๋อ รู้สึกเจอตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนี่ เอา emerald มาวางก็ไม่รู้นะครับว่าจะทำอะไร ก็เลยเอา emerald มาวางเล่น ตลก ไม่รู้จะทำอะไรจึงนำ emerald มาวางเล่นอุแล้วไอ้นี่ได้มาจากไหนเนี่ย โอเคครับ แล้วเรื่อง skin ก็เปลี่ยนเป็นตัวนี้แล้วนะครับผม ก็นะครับ หลาย ๆ คนก็อาจจะเคยได้ยินนะครับว่าช่วงคือแบบเขาเลิกให้เด็กโดนตีแล้วแต่โรงเรียนผมนี่ยังเกรียนนะครับ สามารถฝ่าฝืนได้คือแบบ เป็นโรงเรียนที่แบบ อือหือเกรียนจังเลย เกรียนจุงเบย อะไรงี้นะครับ เกรียนมากเลย ต้องเรียกยังไงไม่รู้กวนนะครับโอเค เราก็จะ craft stick กัน ไม้นี่เดี๋ยวหมด ไม้เหลือสองอันเอง เพื่อนบอกเล่นห้ามเกรียนนะครับ แต่ต้องขอโทษเพื่อนนิดนึงนะครับว่า ขอเกรียนนิดนึงเหอะนะครับ emerald มันหายากคือขอโทษ ขอโทษน้อง boss ไม่ให้เพื่อน ไม่ให้น้องนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำไม emerald มันใช้นี่ขุดได้อะเฮ้ย emerald เจ๋งอะเร็วด้วย ใช้อันนี้ขุดได้ป่ะ ได้ป่ะ ได้ป่ะ โอ้โห ถ้าใช้ประตูขุดอะไม่ได้ เป็นไง ดูดีมีออร่าเป็นไง emerald หกแต่อยากรู้นะครับ emerald ทำอะไรได้มั่ง มันกาก เห็นเพื่อนมันบอกว่า เฮ้ย emerald นี่มันนะ ไม่ต้องไปทำอะไรหรอกมันกากมากเลย แต่ผมก็ว่า emerald มันเป็นแร่ที่หายากแต่มันก็ดีนะ แต่สำหรับ Minecraft PE นี่ประโยชน์มันไม่เยอะนะครับ รู้สึกว่าในคอมมันมีแบบอะไร mod เป็นชุดเกราะของมันด้วยของ Emerald นะครับ The Dropper ผมว่าผมจะไม่ทำต่อแล้วนะครับ Drop The Dropper หมดแล้วนะครับ พอกันทีนะครับ The Dropper ผมไม่รีวิวต่อแล้วครับ เครียดถ่ายทีไรก็ไม่ได้ทุกทีนะครับ โอเค แล้วก็ในโรงเรียนถ้าบางคนถามว่าใครกวนที่สุดในห้อง ผมนี่แหละครับ กวนที่สุดเลย แล้วก็มีไอ้เพื่อนอีกคนหนึ่งมันชื่ออะไร ชื่ออะไรรอคุณพิชยุทธเขามาคอมเมนต์นะครับก็สำหรับ part นี้ก็ต้องจบกันไปก่อนนะครับตามคำสั่งเพื่อน part ที่1นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe คอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็ขอโทษด้วยนะครับที่มันสั้นใกล้สอบแล้วต้องไปอ่านหนังสือนะครับ แต่อยากทำตามที่เพื่อนบอกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม